Super slow ครับ ซ้ายเข้านะครับ ซ้ายของนรินทร์เข้า ตีขวา
ไอ้ช้างมึงไปรอรับรางวัลก่อนมึงมาทำเหี้ยอะไรไปข้างหลังเลย โอ้ยพี่เนาะ
ครับแดงขอแป๊บ อ่ะเป็นไงบ้างการชกเราวันนี้
ก็เตรียมตัวมาดีครับผม
วางแผนมาไงบ้าง
วางแผนมารับมือเต็มที่ครับซ้อมมาครับใส่ร่างกาย
ก็คือดักเตะดักต่อย
ครับผม
ฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
วันนี้ขอบคุณมากครับที่เป็นคอยเชียร์ครับวันนี้ผมทำได้ขอบคุณ เชียร์มวยมากๆครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่ครับไฟนี้
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้นะอ่ะโอเคครับ
การยกที่แล้ว เตะไปที่ต้นขาครับ ฮุกซ้ายเข้าครับหมัดนี้ จิ้มเลยครับก้มลงไปจิ้มด้วยหมัดครับเมืองลบ ต่อยคืนครับขวาเลยครับนรินทร์เดช เตะซ้ายครับเตะด้วยแข้งเข้าหน้าท้อง ตีครับชายโครง แล้วบิดออกมาครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับ จังหวะขาลอยครับ เติมลงไปอีกเล็กหนึ่งครับ ก็ในเก่งด้วยกันทั้งคู่ครับ super slow ครับ ซ้ายเข้านะครับ ซ้ายของนรินทร์เข้า ตีขวาว่าเสียงเชียร์นั้น ดัง ไม่รู้ว่ากี่ร้อย เต็มๆนะครับ
มาวัดกันครับยกสุดท้ายยกที่5
ครับ
ลุ้นจริงๆครับคู่นี้
ก็ถือว่า